ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับออฟฟี่ฟาร์มเกษตรในช่องสวนเกษตรท้ายบ้านนะครับ เห็นเพื่อนๆถามมากันเยอะนะครับว่า เล้าไก่ของผมนะครับ สเปคเป็นยังไง หมดเงินไปเท่าไหร่นะครับ กับการทำคอกไก่นะครับ จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าคอกไก่คอกนี้เป็นคอกผสมพันธุ์ไก่ไข่นะครับผม เป็นไก่ไข่พันธุ์ไข่สายพันธุ์ต่างประเทศ ผมทำเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับผมซึ่งมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ล็อกนะครับ แบ่งเป็น 6 ล็อกเล็กกับ 1 ล็อกใหญ่นะครับผม ผมทำไปทั้งหมด 2 โรงเรือนนะครับผม มาดูกันเลยนะครับโรงเรือนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนอีกโรงเรือนเนี่ยผมยังทำไม่เสร็จนะครับผมทำได้ล็อก 2 ล็อก เพราะว่าเงินผมหมดก่อนนะครับผม เข้าเรื่องกันเลยนะครับผม เพื่อนๆถามว่าใช้งบ ไปประมาณเท่าไหร่นะครับผม จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าประมาณนะครับผม หนึ่งโรงเรือนประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับผม แต่ไม่น่าจะเกิน 40,000 ครับผมเพราะว่า ผมจ้างเป็นรายวันเข้ามาทำนะครับผมแบบไม่ได้จ้างเหมานะครับ วันไหนว่างผมก็จ้างเข้ามานะครับผม นี่นะครับโรงเรือน สเปคนะครับขนาดนะครับ ผมแบ่งเป็นล็อกให้เลยนะครับผม ล็อกนี้นะครับก็คือ กว้างนะครับคือจากตรงนี้ไปตรงนั้นนะครับ 1.50 เมตรนะครับลึก2.40 เมตรนะครับผม กว้าง1.50 เมตรลึก2.40 เมตรนะครับ เราก็พามาดูนะครับผม ส่วนคานนะครับผมคาน คือตรงนี้นะครับผม ใช้ ทั้งหมด โรงเรือนละ4ตัวนะครับผมยาวขนาดโรงเรือนยาว12 เมตรนะครับผม2 เมตรเราจะใช้เหล็ก3 นิ้วคูณ2 นิ้วนะครับผมเป็นคานบนนะครับผม4 เส้นต่อโรงเรือนนะครับ ส่วน เหล็กชิ้นนี้นะครับผม เหล็กชิ้นนี้นะครับคือตรงนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับผม ก็1 เส้น2 เส้น3 เส้น4 เส้น5 เส้น6 เส้น7 เส้น8 เส้นนะครับผม โรงเรือนละ8 เส้นนะครับผมคือส่วนนี้นะครับ คือส่วนนี้นะครับ8 เส้น ต่อไปนะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับผมยาว3เมตรนะครับผม3เมตร เรามานับดูนะครับเพราะว่าผมก็ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ1เส้น2เส้น3เส้น4เส้น5เส้น ใช้5เส้นนะครับผมเหล็กขนาด2คูณ1นิ้วตรงนี้คือ5เส้นนะครับผม5เส้นนะครับ8บวก5เป็น8 9 10 11 12 13 13เส้นนะครับผม สรุปนะครับผมใช้ เหล็ก2นิ้วคูณ1นิ้วนะครับ15เส้นนะครับผมต่อ1โรงเรือนนะครับ แล้วก็ใช้เหล็ก3นิ้วคูณ เท่าไหร่2นิ้วนะครับ3นิ้วคูณ ไม่ใช่สิ3นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับผม8ไม่ใช่8 4เส้นครับผม3นิ้วคูณนิ้วครึ่ง4เส้น2นิ้วคูณนิ้ว15เส้นครับผม จะได้โรงเรือน โครงสร้าง1โรงเรือนนะครับผม นี่นะครับ ส่วนสังกะสีนะครับ ก็ลองไปเลือกดูนะครับผมจะชอบ สั้นหรือยาวนะครับก็ลองไปคำนวณดูผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับผม เพราะว่าผมก็ซื้อมาให้ช่างทำ นี่นะครับเดี๋ยวพาชมด้านในครับผม ด้านในของคอกนะครับ อันนี้คือน้องๆแบ็คออสตลอบครับผม ออสตลอบตัวกลมๆอ้วนๆครับ นี่นะครับผม ด้านใน จะแบ่งเป็นล็อกแบบนี้นะครับ จะเป็นล็อกเป็นล็อกอันนี้เป็นลูกครับผมแยกอยู่นี่ครับ อันนี้ก็ออสตลอบเหมือนกันนะครับผมข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในนะครับตอนแรกผมว่าจะใช้ตาข่ายแบบนี้นะครับผม ตาข่ายลวดแบบนี้ แต่มันแพงนะผมงบผมหมดนะครับงบมันบานผมก็เลยด้านในก็มันไม่ได้เจอหมาเจออะไรอยู่แล้วผมก็เลยใช้ลวด แบบนี้นะครับม้วนละ30เมตร แบบหนาหน่อยก็ราคาสัก600-700นะครับผมไม่แพงนะครับ ม้วนเดียวก็ใช้ได้ทั้ง2โรงเรือนเลยนะครับผม นี่นะครับคือด้านในคอกนะครับ ส่วนคอกนั้นนะครับผม ไม่เกินปีนี้คงเสร็จครับผม <laughs> เงินหมดงบหมดนะครับ ส่วนหญ้านะครับ ผมก็จะปลูกไว้ให้ไก่มาลงเดินนะครับผมแล้วผมจะ ใช้ตะข่าย ล้อมรอบตรง โรงเรือนทั้งหมดเลยนะครับผม ครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจในการทำแปลนคอกไก่นะครับเป็นแบบคอกไก่ ไข่นะครับผมไก่พันธุ์ไข่นะครับผม หรือจะเป็นไก่ชนก็ได้นะครับที่จะเป็นคอกผสมนะครับผมก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้ครับผมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมมาแนะนำ คอกผสมไก่นะครับผม ผสมพันธุ์ไก่เป็นล็อกเป็นล็อกครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ